สวัสดีครับ พี่ชื่อนายอัคนีเจริญสุขนะครับตำแหน่งนักกิจการนักศึกษานะครับผมชื่อเล่นชื่อเอิร์ธนะครับสังกัดหน่วยงานพัฒนานักศึกษานะครับงานสนับสนุนวิชาการวิจัยและพัฒนานักศึกษานะครับสำหรับน้องๆนักศึกษาใหม่นะครับที่เข้ามาเรียนชั้นปีที่หนึ่งนะครับมีความประสงค์ที่จะศึกษาต่อในด้านนักศึกษาวิชาทหารระดับชั้นสัญญาบัตรนะครับก็คือชั้นปีที่สี่ปีที่ห้านะครับผมเราจะรับสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับหลักฐานในการรับสมัครนะครับก็จะมีแบบฟอร์มรดสองนะครับเป็นแบบฟอร์มของกองทัพนะครับที่น้องจะต้องเขียนเพื่อสมัครนะครับสองสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนจำนวนสองชุดนะครับผมสามนะครับสำเนาทะเบียนบ้านจำนวนสองชุดครับสี่นะครับรูปถ่ายนักศึกษาวิชาทหารจะต้องใส่เครื่องแบบนักศึกษาวิชาทหารนะครับขนาดสามคูณสี่เซนติเมตรหรือประมาณหนึ่งนิ้วนะครับจำนวนสี่แผ่นสุดท้ายนะครับใบรับรองการจบนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สามจำนวนสองแผ่นถ้าสมมุติว่าน้องๆคนไหนที่ไม่ได้จบนักศึกษาวิชาทหารสังกัดมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสี่น้องจะต้องนำใบรับรองการจบนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สามที่มาจากมณฑลทหารบกอื่นก็คือมทบอื่นนะครับมาประกอบการสมัครด้วย ค่าใช้จ่ายในการเรียนตอนสมัครจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าน้องยื่นใบสมัครเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทางกองทัพบรรจุน้องเข้าสามารถรับเรียนต่อเรียบร้อยแล้วนะน้องก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือค่าตัดชุดอ่อนนะครับค่าใช้จ่ายรวมทั้งชุดอ่อนหนึ่งชุดรองเท้าเครื่องแบบโดยประมาณ สองพันห้าร้อย บาทไม่เกินนี้น้องคนไหนร่างกายเปลี่ยนแปลงไปจะมีค่าชุดฝึกที่น้องจะต้องตัดเพิ่มแต่ถ้าน้องสามารถใส่ชุดฝึกเดิมได้ก็ไม่ต้องตัดเพิ่มครับก็จะมาเปลี่ยนแค่อาร์มเป็นมหาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายตัวอาร์มนะครับอาร์มที่ติดบ่าเนี่ยครับไม่เกินห้าสิบบาทนะครับต่อชิ้นนะครับผมแล้วก็ค่าเครื่องหมายชั้นปีนะครับรวมกันแล้วกับอาร์มเนี่ยไม่น่าเกินห้าสิบหรือหนึ่งร้อยบาทนะครับ สำหรับการฝึกนะครับนักศึกษาชั้นปีที่สี่ปีที่ห้าของนสทหรือนักศึกษาวิชาทหารนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสองช่วงช่วงแรกฝึกอยู่ที่มณฑลทหารบกที่ยี่สิบสี่จังหวัดอุดรธานีค่ายประจักษ์ศิลปาคมประมาณเทอมหนึ่งไปปลายเทอมหนึ่งนะครับส่วนช่วงที่สองนะครับนักศึกษาชั้นปีที่สี่ปีที่ห้าฝึกที่เขาชนไก่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นเวลาทั้งสิ้นประมาณหนึ่งสัปดาห์ช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์การฝึกนั้นก็จะต้องขึ้นอยู่มณฑลทหารบกที่ยี่สิบสี่หรือทางกองทัพกำหนดขึ้นว่ามหาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายนั้นเข้าฝึกช่วงไหนนะครับตัวนี้ก็ต้องรอยืนยันอีกทีหนึ่งดังนั้นจึงขอสรุปให้ทราบว่าการฝึกของนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สี่และปีที่ห้ามีสองช่วงหลักๆคือหนึ่งช่วงฝึกที่มทบสองสี่จังหวัดอุดรธานีสองที่เขาชนไก่จังหวัดกาญจนบุรี สำหรับน้องๆคนไหนที่มีความประสงค์ที่จะผ่อนผันการตรวจคัดเลือกทหารกองประจำการ น้องๆจะต้องเตรียมเอกสารหลักฐานดังนี้ หนึ่งนะครับหนังสือสำคัญของสดเก้าที่ทางกองทัพออกให้จำนวนสองแผ่นนะครับเป็นสำเนานะครับ ลำดับที่สองลำดับต่อไปก็คือสำเนาหมายเรียกของกองทัพนะครับก็คือสดสามสิบห้านะครับจำนวนสองใบหรือสองชุดนั่นเองข้อที่สามสำเนาทะเบียนบ้านจำนวนสองชุดลำดับต่อไปนะครับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับที่ไม่หมดอายุย้ำนะครับที่ไม่หมดอายุนะครับจำนวนสองใบหรือสองฉบับนะครับต่อไปก็คือหนังสือรับรองการเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นฉบับจริงหนึ่งฉบับแล้วก็สำเนาหนึ่งฉบับลำดับสุดท้ายนะครับนักศึกษาคนไหนนะครับที่มีการเปลี่ยนชื่อนามสกุลน้องๆจะต้องเอามาแนบนะครับแนบสำเนาอย่างละสองฉบับในการยื่นผ่อนผันการตรวจคัดเลือกทหารครับผม สุดท้ายนี้นะครับพี่ก็จะขอฝากถึงน้องๆนักศึกษาใหม่ทุกท่านนะครับถ้าน้องๆต้องการติดต่อสอบถามหรือประสานงานนะครับน้องสามารถติดต่อประสานงานได้ที่หน่วยพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายนะครับ ที่สำนักงานบริหารชั้นหนึ่งเบอร์ติดต่อคือ ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด แปด สอง แต่ถ้าใครจำเบอร์พี่ไม่ได้นะครับน้องสามารถโทรเข้าเบอร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายได้เลยนะครับเบอร์กลางคือ ศูนย์ สี่ สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ ต่อ สี่ เก้า แปด สอง เก้า ยินดีให้คำปรึกษานะครับแล้วก็ความช่วยเหลือครับขอบคุณมากครับ